สุดยอดเหรียญเกจิอาจารย์อีกหนึ่งเหรียญนะ เป็นหนึ่งในเหรียญเบญจภาคีก็จะมีหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ ซึ่ง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยตอนที่เหรียญรุ่นนี้ออกมาใหม่ๆอ่ะ คือยังไม่มียังไม่มีปลอมใช่ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยมีแล้วนะครับ อ่าแต่ถ้าพี่ๆคนไหนเช่าหาบูชาแบบสนิทใจนะจะเช่าหาบูชาผ่านทางช่องของผมก็ได้ในตะกร้าก็ได้นะครับ ผมรับประกันว่าผมเช่าบูชามาจากวัดแล้วก็เป็นพระแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจแล้วสมมติว่าไม่เชื่อว่าแท้เอาไปออกบัตรแล้วเขาบอกว่าเก๊เนี่ยสามารถมารับเงินคืนได้ที่ผมเลยเนาะ อืม นี่นะเห็นไหมหูเชื่อม เป็นชนวนทองแดงโบราณนะครับดูสภาพผิวนะครับ อ่าดูจากผิวก็รู้แล้วว่าเป็นมวลสารโบราณนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นหลวงปู่ศุขนะเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้ก่อน